ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja อีกคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะ กะสิชวนเพื่อนๆเนาะ มาเบิ่งต้นไม้อยู่รอบๆบ้านนะคะ อยู่รอบๆบ้านเลยนะ กะสิเป็น โอ้ วิวทิวทัศน์แบบนี้เลยนะจ๊ะ แดดกำลังมา เพราะว่าฝนกะเพิ่งหยุดตกไป นี่หยุดตกไปเนาะจ้ะ นี่ ข้างๆนี่ก็สิปลูกมันไว้ค่ะ นี่บ้านก็สิเป็นอยู่นอกทุ่งเนาะค่ะ เป็นอยู่นอกๆแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เพิ่งมีเวลามาถ่ายก็เลยได้มาถ่ายเนาะ ก็สิชวนเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นแล้ว บาดนี้นี่ก็สะดุดตา กับบอนสีเจ้าของหลายๆเด้ โอ้ย เพิ่นก็คือมางามแท้ ก็เลยว่าเอ้า มาถ่ายคลิปลงก่อนนะมื้อนี้ เป็นจั่งใด โอ้ย บอนสีนี่ เพิ่นคืองามแท้ อะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ให้เพิ่นซุมเจ้าได้เบิ่งนำก่อนนะ มันเป็นจั่งใด นี่หลายๆคนก็คงสิมีอยู่บ้าน แล้วก็เคยปลูกเพิ่นแม่นบ่ ต้องจิตเชื่อว่าต้องมีคนปลูกแล้วก็มักเพิ่นเด้ เพราะว่าเพิ่นเป็นบอนสีที่ โอ้ย มีมาตั้งแต่สมัยใดแล้วเนาะ เป็นร้อยๆปีละ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นำเข้ามาค่ะ เพิ่นมีชื่อว่าเจ้ากรุงไกรเซอร์ เจ้ากรุงไกรเซอร์เนาะค่ะ ธรรมดานี่ปกตินี่เฮาสิเห็นนำอยู่ข้างทาง อยู่หน้าบ้านของเขาเจ้า เพิ่นกำลังแตกใบแตกออกมาหลายๆ อยู่นำวัดนำวาเนาะ เพิ่นก็ปลูกเอาไว้เลี้ยงเอาไว้ แล้วเพิ่นสิแพร่พันธุ์ง่าย ขยายง่าย แล้วที่สำคัญสามารถขอกันได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นบอนสีที่แบบราคาบ่แพง คนก็สิบ่มีไผแบบค่อยแพงส่ำใดนะ สามารถแบ่งปันกันได้เนาะ เพื่อนบ้าน ไปเห็นอยู่เฮือนเจ้าเฮือนข้อย โอ้ย คืองามแท้ ข้อยขอไปปลูก สำหรับคนมักปลูก เพิ่นก็มักอีหลี แล้วมื้อนี้ก็สิพามาแนะนำเบิ่ง คันเฮาปลูกได้เป็นฟอร์มจั่งซี้ โอ้ เพิ่นงามอีหลีเด้ เพิ่นสวยงามเนาะ นี่ อันนี้จิตได้ปลูกเลี้ยงเพิ่นเอาไว้จนเพิ่นเป็นฟอร์มแบบนี้เลย แตกออกมาก็บ่แยกเพิ่นน่ะ เอ้า ยามเพิ่นยุบหัวลงไปเนาะ ยามหน้าหนาวยุบลงไปก็ปล่อยให้ลาวยุบไป เพิ่นยุบไปแล้วบาดนี้เดี๋ยวเพิ่นก็แตกออกมาใหม่ เฮาก็รดน้ำเพิ่นเรื่อยๆจ้า หรือไผบ่อยากรดก็ นี่อยากให้เพิ่นอันนี้ไว ซื่นไวก็แช่น้ำเพิ่นไว้ก็ได้ แล้วหัวเพิ่นก็ยังดีอยู่คือเก่า เฮาก็นำมาปลูก เพิ่นก็สิแตกกอแตกฟอร์มออกมาจั่งซี้ นี่ สวยงามเลยค่ะ บัดทีนี้เราก็มาเบิ่งลักษณะใบของเพิ่น ลักษณะใบค่ะ หาแม่นเพื่อนๆคนใดแบบว่ายังสับสนกับเจ้ากรุง เพิ่นสิมีเจ้ากรุงไกรเซอร์ และก็เจ้ากรุงเดนมาร์กที่เพิ่นคล้ายๆกัน แต่ว่ามื้อนี้เราก็สิมาเว้าถึงเจ้ากรุงไกรเซอร์ก่อนเนาะ กระดูกของเพิ่นสิเข้มค่ะ กระดูกก็คือเส้นสีแดงๆนี่ค่ะ สีแดงๆ สีชมพูออกแดงๆนี่ล่ะนี่ เส้นชัดๆลึกๆนี่ค่ะ เป็นเส้นออกมาหลายๆเส้นนี่ล่ะ เขาเอิ้นกระดูกเนาะ สีชัดงาม แล้วใบเพิ่นสิเป็น พื้นใบเพิ่นสิเป็นสีเขียว สีเขียวเข้มค่ะ พื้นใบเพิ่นเป็นสีเขียวเข้ม แล้วเพิ่นก็สิมีเม็ดเนี่ย เม็ดแบบเนี้ยค่ะ จุดเนี่ย ขยึกขยือเนี่ย แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเม็ดใหญ่ กระจายอยู่ทั่วใบของเพิ่นเลยค่ะ กระจายอยู่ทั่วใบของเพิ่น แล้วก็สิเป็นออกสีชมพูนิดๆค่ะ นี่ พื้นหลังใบของเพิ่นก็สิเป็นกระดูกเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ ก็สิเป็นฮอยแบบนี้เนาะ เป็นรอยลงมา ส่วนก้านใบของเพิ่นก็สิออกเป็นสีเข้มๆแน่ ออกแดงเข้มๆซ้ำๆค่ะ นี่เพิ่นเลี้ยง เฮาเลี้ยงแตกกอแตกฟอร์ม ผู้ใดมาก็สะออนเด้ มันแบบว่า ผู้ใดเห็นเพิ่นก็บอกว่างามนะ งามสวย นี่ หามาปลูกไว้เนี่ยค่ะ คันผู้ใดเห็นเนาะ ก็อนุรักษ์ไว้ บอนสีของไทยเฮาเนาะ เป็นบอนสีนำเข้ามาแต่สมัยรัชกาลที่5 บัดนี้ คนไทยเฮาก็ได้มีปลูกหมดบ้านหมดเมืองแล้วนะ ก็เลยเป็นบอนสีโบราณนะคะ น่าปลูก น่าเลี้ยงเอาเพิ่นไว้ เพิ่นงามนะ บอนสีทุกชนิดเพิ่นก็มีเสน่ห์ของเพิ่นค่ะ มื้อนี้จิตก็มาแนะนำนะ บอนสีเจ้ากรุงไกรเซอร์ ที่มีความสวยงามและที่สำคัญนะ อยู่นำร้านต้นไม้นะคะ ก็หาได้ง่าย และราคาก็บ่แพงค่ะ สำหรับการเลี้ยง การดูแลติ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นค่อยสิแตกกอแตกหน่องามออกมาจั่งซี้ อันนี้เนาะ เฮาก็เลี้ยงใส่ใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูแห้งผุพังแบบเก่าล่ะค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยมูลไส้เดือน ดินก็เป็นดินธรรมดาของเฮานี่ล่ะ หรือเอามาผสมกับดินปลูกดินถุงที่มีขายอยู่ร้านทั่วไป เอามาผสมกันนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจิตสิเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เอาไว้ใต้คอมเมนต์ว่ามีส่วนผสมการปลูกจั่งใดแน่เนาะ เดี๋ยวค่อยอ่านเบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้กะมาแนะนำบอนสีบ้าน แต่มีความสวยงามให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ